เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเรื่องอีกเรื่องที่น่าสนใจแล้ววันนี้มีความเห็นเยอะมากทีเดียว
ครับ
รวมถึงจะให้พี่นกเนี่ยแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ด้วย
ครับ
ตอนนี้เนี่ยนะคะก็มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นเรื่องของกรณีอัลไพน์ว่าจะชดเชยกันอย่างไร
ครับ
หลังจากที่กระทรวงมหาดไทยได้มีการเพิกถอนไปแล้วเนี่ย
ครับ
นะคะวันนี้ก็มีความเห็นหนึ่งจากคุณสมชายแสวงการนะคะอดีตสวโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าเป็นจดหมายเปิดผนึกถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีฉบับที่ 4 ต่อการแก้ปัญหาที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์และหมู่บ้านจัดสรรโอนคืนวัดธรรมิการามเพื่อเป็นที่ธรณีสงฆ์ตามกฎหมายและการจ่ายเงินเยียวยาที่อาจจะเข้าข่ายประโยชน์ทับซ้อนหรือผิดกฎหมายโดยระบุว่ากรณีกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยกำลังดำเนินการโอนที่ดินดังกล่าวคืนเป็นที่ธรณีสงฆ์ตามเดิมแต่จะตั้งงบประมาณเพื่อชดเชยเยียวยาถึง 7,700 ล้านบาทคุณพี่เยอะมากนะ
ครับ
7,700 ล้านบาทตนกังวลว่าอาจจะมีการดำเนินการใดๆที่จะทำให้เกิดการกระทำผิดกฎหมายซ้ำขึ้นอีกทั้งนี้การพิจารณาจะใช้งบประมาณแผ่นดินที่มาจากภาษีประชาชนชดเชยเยียวยาผู้ซื้อที่ดินไปทำสนามกอล์ฟหรือจัดสรรหมู่บ้านขายได้หรือไม่นั้นจำเป็นต้องทำด้วยความละเอียดรอบคอบอย่างยิ่งกระทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตปฏิบัติตามกฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายอย่างเคร่งครัด คุณสมชายบอกว่าจากการพิจารณาข้อกฎหมายและคำพิพากษาศาลฎีกาเพื่อให้ผู้ที่มีหน้าที่ได้รับทราบและพิจารณาดำเนินการให้ที่ดินตามพินัยกรรมดังกล่าวที่มีการจำหน่ายจ่ายโอนมิชอบกลับมาเป็นที่ธรณีสงฆ์ตามกฎหมายเห็นว่ามีแนวทางเยียวยา3ประเด็นดังนี้ 1. ตามกฎหมายคำพิพากษาความเห็นที่ประชุมใหญ่คณะกรรมการกฤษฎีกาที่ดินดังกล่าวตกเป็นที่ธรณีสงฆ์ตั้งแต่วันที่นางเนื่อมถึงแก่กรรมโดยวัดธรรมิการามได้หาประโยชน์ให้เช่าทำนาต่อเนื่องมาไม่ได้มีการคัดค้านการรับมรดกที่ดินดังกล่าว ดังนั้นการจำหน่ายจ่ายโอนที่ดิน 924 ไร่ที่นางเนื่อมทำพินัยกรรมมอบให้วัดเพื่อใช้หาประโยชน์ในการทำนุบำรุงพุทธศาสนาโดยเอาไปจำหน่ายจ่ายโอนขายเพื่อทำหมู่บ้านจัดสรรและสนามกอล์ฟอัลไพน์จึงเป็นโมฆะมาตั้งแต่ต้นประกอบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 662/2497 ระบุว่าที่ธรณีสงฆ์นั้นแม้ผู้ใดจะครอบครองมาช้านานเพียงใดก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองตามกฎหมายลักษณะปกครองคณะสงฆ์รศ121มาตรา 7 ระบุไว้ว่า ที่วัดก็ดีที่ธรณีสงฆ์ก็ดีเป็นสมบัติสำหรับพระศาสนาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้เป็นอัครศาสนูปถัมภกทรงปกครองรักษาโดยพระบรมราชานุภาพผู้ใดผู้หนึ่งจะโอนกรรมสิทธิ์ที่นั้นเป็นไปไม่ได้และคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3688/2546 เจ้าของเดิมอุทิศที่ดินให้แก่วัดโจทก์ตกเป็นที่ธรณีสงฆ์การโอนกรรมสิทธิ์จะต้องกระทำตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี 2505 มาตรา 34 คือโอนกรรมสิทธิ์โดยพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกา แม้ที่ดินดังกล่าวจะได้มีการทำนิติกรรมและจดทะเบียนโอนต่อมาหลายทอดจนถึงจำเลยเมื่อมิได้กระทำตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี 2505 มาตรา 34 จึงเป็นการโอนที่ต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายย่อมเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นี่ตอนหนึ่งนะคะ 2. แนวทางเยียวยาให้กับชาวบ้านที่ซื้อบ้านจัดสรรและสนามกอล์ฟให้เช่าได้หรือไม่ เมื่อกรมที่ดินดำเนินการให้ที่ดินคืนเป็นที่ของวัดธรรมิการามและตกเป็นที่ธรณีสงฆ์แล้ววัดสามารถหารายได้ทำนุบำรุงพุทธศาสนาด้วยการทำสัญญาให้เช่าที่ดินแก่ชาวบ้านหมู่บ้านราชธานีที่ได้รับผลกระทบเพื่ออยู่อาศัยย่อมทำได้อย่างถูกกฎหมายตามมติมหาเถรสมาคม ส่วนการพิจารณาให้เช่าเพื่อทำสนามกอล์ฟต่อได้หรือไม่นั้นเป็นเรื่องที่วัดธรรมิการามวรวิหารสำนักพุทธศาสนาที่ต้องเป็นไปตามมติมหาเถรสมาคม เรื่องการให้เช่าที่ดินของวัดต่างๆด้วยผู้เกี่ยวข้องอาจต้องพิจารณาให้รอบคอบว่าการให้เช่าที่ดินเพื่อทำสนามกอล์ฟเป็นสถานที่เพื่อการกีฬาสถานที่เพื่อความสนุกสนานบันเทิงหรือเข้าข่ายเล่นพนันเป็นอบายมุขหรือไม่หรือเป็นกิจต้องห้ามของพระภิกษุสงฆ์หรือไม่ดังนั้นการให้เช่าที่ดินวัดทำสนามกอล์ฟต่อจึงต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบอย่างยิ่งข้อ 3 การตั้งงบประมาณรัฐเพื่อชดเชยเยียวยา
ครับ
7,700 ล้านได้หรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องที่นายกต้องพิจารณาให้รอบคอบระมัดระวังอย่างยิ่งเพราะหากเป็นเรื่องที่ประชาชนผู้เสียหายที่เป็นผู้ซื้อโดยสุจริตต้องเป็นผู้ฟ้องไล่เบี้ยจากผู้ขายที่ดินเดิมหรือผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ แต่ไม่ห้ามสิทธิ์ที่จะฟ้องกรมที่ดินที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วย
ครับ
ซึ่งหน่วยงานรัฐคือกรมที่ดินจะต้องให้อัยการสู้คดีอย่างเต็มที่พิสูจน์ว่าขบวนการซื้อขายที่ดินนั้นไม่สุจริต เจ้าหน้าที่รัฐทำตามกฎหมายและหากศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้จ่ายเยียวยาก็จะเป็นความรับผิดเฉพาะส่วน หลักสำคัญต้องพิจารณาว่าการซื้อขายนั้นสุจริตและสำคัญผิดหรือไม่ นายกต้องระมัดระวังในเรื่องอาจจะเข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อนหรือฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญกฎหมายและประมวลจริยธรรมนักการเมืองด้วยเหตุที่เคยเป็นผู้ถือหุ้น และเป็นกรรมการบริหารอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับแม้จะมีการจำหน่ายจ่ายโอนหุ้นให้กับครอบครัวหลังเป็นนายกแล้วก็ตาม
ครับ ครับ ก็ละเอียด ชัดเจนดีนะกับข้อสังเกตที่หลังจากที่มีการเพิกถอนที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์และหมู่บ้านอัลไพน์
ค่ะ อืม
นะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมกับ ทางส่วนของ ตระกูลชินวัตรนิดหนึ่ง
อืมอืมอืม
นะฮะเพราะว่าเรื่องเดิมเนี่ยก็คือคุณเสนาะเทียนทองนะฮะและ กลุ่มพรรคพวกเขาจะเป็นคนที่ได้ที่ดินผืนนี้มาก่อน
อืม
นะครับก็คือราวๆปี 33 ที่มีการ โอน มรดกชิ้นนี้ของยายเนื่อมนะมาให้กับ
ค่ะ ค่ะ
ทางวัดธรรมิการามวรวิหารนะก็ เสนาะเทียนทองเนี่ยเขาก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยู่นะ
ค่ะ
แล้วก็ให้โอนรับที่ดินจำนวน2แปลงที่ ตำบลอำเภอคลองหลวง
ค่ะ
นะฮะก็ มีทั้งหมด900กว่าไร่เนี่ยนะครับมีอยู่2ส่วนนะ2แปลง
อืม
โอนมาให้กับวัดธรรมิการาม
อืม
นะโดยที่ ผู้จัดการมรดกก็คือมูลนิธิมหามงกุฎนะฮะ
ค่ะ
แต่ในวันเดียวกันเนี่ยนะฮะ มูลนิธิมหามงกุฎก็โอนขายให้กับบริษัท อันพาย
อืม
กอล์ฟแอนด์สปอร์ตนะหรือบริษัท อันพายเรียลเอสเตท
ค่ะ
นะฮะ ก็กลายเป็นว่า วัดเนี่ยขาย นะครับขายที่ดิน มรดกของยายเนื่อมเนี่ย
อืม
มาให้บริษัทเอกชน
อืม
ซึ่งมีกลุ่มของนายเสนาะเทียนทองนะครับ
ค่ะ
และต่อมาเนี่ยนายเสนาะเทียนทองเนี่ยก็ได้รับการขาย
อืม
นะฮะ ขายให้กับนายทักษิณชินวัตรขณะนั้นเป็นพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเพราะทักษิณเนี่ยต้องการที่จะจีบนายเสนาะเทียนทองนะฮะสมัยนั้นเป็นนักการเมืองที่มีอิทธิพล
ค่ะ
นะครับในฐานะที่เป็นหัวหน้ากลุ่มวังน้ำเย็นมีสสอยู่ในสังกัดจำนวน หลายสิบคน
อืม
นะคุณทักษิณก็กำลังจะสร้างพรรคไทยรักไทยขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ให้เป็นพรรคที่ใหญ่นะพร้อมที่จะมีเสียงเป็นรัฐบาลนะครับ
อืม
ในช่วงปี 44 ก็เลยซื้อ โครงการทั้งหมดของอันพาย
อืม
นะมา อยู่ในครอบครัวอยู่ในตระกูลของตัวเอง
ค่ะ
นะครับ แล้วในเวลาต่อมาก็มีการเพิกถอนนะ กรรมสิทธิ์ที่ดินที่โอนไปเป็นของเอกชน
อืม
นะครับและต่อมาในปี 45 นะนาย ยงยุทธวิชัยดิษฐ์นะฮะรักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับก็
ค่ะ
มาเพิกถอน มาเพิกถอนคำสั่งของ กรมที่ดินอีกทีหนึ่ง
อืม
ว่าที่เพิกถอน กรรมสิทธิ์ที่ดินเนี่ยไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ต้องกลับมาเป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชน
อืม
ผู้ซื้อสนามกอล์ฟและก็ ผู้ซื้อบ้านในหมู่บ้าน อันพายเรียลเอสเตท
อืม
นะ
อืม
จนกระทั่งมาถึงวันนี้ก็คือมีการเพิกถอน การวินิจฉัยของนายยงยุทธวิชัยดิษฐ์อีกทีว่าที่นายยงยุทธตัดสินไปเนี่ย
ค่ะ อืม
มันไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง
นะก็ต้องกลับมาเป็นของมรดกของวัดธรรมิการาม
อืมอืม
นะแล้วอยู่ในความดูแลของสำนักพุทธเพราะเป็นทรัพย์สินของ พุทธศาสนาและแผ่นดิน
อืม อืม
ต่อไปนะครับก็คุณทักษิณเนี่ยนะฮะก็เข้ามาเป็น ผู้ซื้อรายที่สอง
อืม
ต่อจากกลุ่มของนายเสนาะเทียนทอง
ค่ะ
นะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย การ จะเยียวยาได้หรือไม่นะหรือจะไม่ต้องเยียวยาเพราะว่ามีเจตนาทุจริตมีเจตนาที่ไม่ดี
อืม อืม
นะตั้งแต่แรกทั้งที่รู้ว่าที่ดินผืนนี้นะมี กรรมสิทธิ์ที่แท้จริงเนี่ยเป็นของวัด
อืม
เป็นของพุทธศาสนา
อืม
แต่ก็ยังมาซื้อนะถือว่าเป็นความผิดของตัวเองนะซื้อมาก็ต้องเป็นโมฆะ
ค่ะ อืม
เมื่อโมฆะก็กลับคืนสู่ฐานะเดิมแต่ว่ามีการกระทำโดยไม่สุจริต
อืม
ก็อาจจะไม่ได้ค่าเยียวยานะ ถ้าเอาให้จริงๆเนี่ยเจ้าของปัจจุบันเนี่ย นะโดยเฉพาะ คุณทักษิณและครอบครัวชินวัตรเนี่ย
ค่ะ
ก็ควรที่จะไป ไล่เบี้ย
อืม
นะเอาค่าเยียวยา
อืม
จากคุณเสนาะเทียนทอง
<chuckles> เออใช่ไหมคุณจี้
และบริษัท ไอ้เรียลเอสเตท เจ้าแรก
เออเออ
ใช่ไหมฮะ
เออ
ไม่ใช่ว่ามาให้รัฐบาลนะต้องรับผิดในฐานะที่เจ้าหน้าที่กระทำการละเมิด
ค่ะ
นะแล้วรัฐบาลต้องจ่ายไปก่อน
เออ
แล้วค่อยไปไล่เบี้ยเอากับเจ้าหน้าที่ที่ ทำการละเมิดก็คือนายยงยุทธวิชัยดิษฐ์รักษาการปลัดกระทรวงในขณะนั้น
เออ ค่ะ
นะแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เนี่ยนายยงยุทธก็ถูกตัดสินจำคุกนะเป็นเวลา
อืมอืม
2-3 ปีใช่ไหม
ค่ะ
ที่ศาลคดีทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยตัดสินไปแล้วแล้วนายยงยุทธก็ได้รับโทษจำคุกจนออกมาแล้ว
อืม อืม
นะ ก็เป็นเรื่องที่ มันจะมีการถกเถียงกันต่อไปนะว่า
อืมเขาบอกต้องสู้คดีก่อนไปสู้ให้ชัดเจนเลยว่ามันเป็นการได้มาโดยมิชอบ
ฮะ
อืม
ก็จะมีความเห็นเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะของกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐบาลจะต้องเอางบประมาณแผ่นดินเนี่ยไปเยียวยาถึง
อืม
7,000 ล้าน
ใช่
ยิ่ง 7,000 ล้านนะฮะก็ยิ่งมีเสียงมีแรงต้านเยอะ
อืม
นะฮะแรงขึ้นเพราะว่ามันจำนวนมาก
อืม
สมัยนั้นเนี่ย ที่ซื้อขายกันเนี่ยนะฮะคุณทักษิณซื้อจากกลุ่มของคุณเสนาะเนี่ย ก็แค่หลัก 500-600 ล้านเอง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะคืออยู่ไปก็เก็บผลประโยชน์ได้มากมายนะ จะ ต้องมาคืนในราคาที่บวกไปถึง
7,700 ล้าน
7,700 ล้านเนี่ย
อือหือ
ก็สู้ว่าให้ยึดไปดีกว่านะแต่ให้เพิกถอน
อืมอืม อืมอืม
ดีกว่า
อืม
นะเพราะว่าในกรณีเช่นนี้เนี่ยนะถ้า ต้องการขายสนามกอล์ฟ อัลไพน์เนี่ยให้นายหน้าขายก็ถูกหัก 3%
อืมอืมอืม
ใช่ไหมเป็นอย่างน้อย
อืม
แต่ถ้ามาในกรณีเช่นนี้เนี่ยนะได้ราคาแบบนี้
อืม
แล้ว รัฐบาลเป็นผู้จ่ายให้
อืม
มันได้เงินสดแน่ๆ
อืม
นะอาจจะได้ในรูปแบบว่าจ่ายทีเดียวหรือผ่อนจ่ายแต่ถ้าผ่อนจ่ายก็มีดอกเบี้ยอีก
อืม
นะ
แต่ทีนี้เขาบอกว่า
win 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 อย่างเดียว
ถ้านายกเซ็นให้ชดเชยเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่อง
ก็คง
กรณีที่นายกเคยถือหุ้น
ตรงนี้ คงไม่ใช่เพราะว่ามันคนละกรณี
เหรอฮะ
นะมันคนละกรณีผมว่านะ
อืม
คือเขาไม่ได้มุบมิบที่จะ ทำการ ใน จัดการในเรื่องนี้ที่จะคืนเงินนะชดเชยให้กับครอบครัวของตัวเองเขาก็คงจะมีคณะกรรมการ
อืมอืม
นะหลายชั้นอยู่
อ๋อ อืมอืม
นะก็พิจารณากันไป
อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วโดยที่ว่า คุณแพทองธารเขามารับหน้าที่มารับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีในภายหลังนะตรงนี้ก็คงจะไม่ใช่ผลประโยชน์ทับซ้อนแต่อย่างใดนะ
อืมอืม แล้วมีคนไปร้องอย่างนี้ได้ไหมคุณพี่
ก็ร้องได้แต่ก็
อืม
อาจจะไม่ตรงนักนะไม่ตรงนักเพราะว่าการกระทำเนี่ยถ้าเขางดเว้นการกระทำ ทางฝ่ายคนที่เสียหายจากการที่ถูกเพิกถอนคือไม่ใช่คุณทักษิณไม่ใช่ ญาติพี่น้องของคุณแพทองธารในตระกูลชินวัตรแต่มีผู้ เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รายอื่นอีกจำนวนนับร้อยคน
อืมอืม
นะถ้าเขาฟ้องมาว่าคุณทำไมไม่จัดการ
อืม
นะ เพิกเฉยละเลยมันก็จะโดนคดีอีกใช่ไหมครับเพราะว่าการปฏิบัติหน้าที่นี่ถ้า
อืมอืม
หลังพิงความสุจริตเนี่ย
อืม
มันก็ไม่โดนนะ
อืม
แล้วก็มีคนอื่นเข้าร่วมนะพิจารณาเป็นกลุ่มเป็นคณะไป
ค่ะ
นะครับโดยที่ยึดหลักตามข้อกฎหมาย
อืม
นะครับ
อืมอีกท่านหนึ่งนะคะอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองให้สัมภาษณ์บอกว่าเรื่องของการจะชดเชยกรณีสนามกอล์ฟอัลไพน์ต้องดูที่มาที่ไปที่ทำให้วัดกลายเป็นที่เอกชน
ครับ
โดยไล่เรียงให้เห็นถึงแผนการฮุบที่ธรณีสงฆ์ตั้งแต่เกิดในยุคของนายเสนาะเทียนทองเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการมหาดไทยลงนามในคำสั่งไม่อนุญาตให้วัดธรรมิการามวรวิหารครอบครองที่ดินเกิน50ไร่ เปิดทางให้เกิดการโอนกรรมสิทธิ์ไปให้มูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัย จนมีการนำที่ดินทั้งสองแปลงไปขายให้กับบริษัท Alpine Real Estate และ Alpine Golf and Sport Club นี่คือที่มาที่ไปไม่ชอบนะอาจารย์ก็
ครับ คือทีนี้เนี่ย
ย้ำที่เดียวกัน
มันก็ต้องยึดหลักอย่างนี้ฮะคือยึดหลักที่ผมอธิบายไปทั้งหมดที่ผ่านมานะครับว่า
ค่ะ
คุณทักษิณกับผู้ที่ถือกรรมสิทธิ์ในวันนี้เนี่ยนะ มี การรับรู้ว่าที่ดินนี้ได้มาโดยมิชอบอย่างไรหรือไม่นะถ้าหากรู้ก็ยังฝืนซื้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะก็ มันก็เข้าหลักที่ว่าผู้รับโอนย่อมไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอน
อืม
ก็คือผู้โอนเช่นกรณีสนามกอล์ฟโครงการอันพายแล้วก็อันพายเรียลเอสเตทที่โอนมาจากกลุ่มนายเสนาะเนี่ย
อืม
คุณทักษิณทั้งที่รู้ว่านายเสนาะได้มาโดยไม่สุจริต
อืมอืม
นะ โดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะยังซื้อเนี่ยก็สิทธิ์ของคุณทักษิณเนี่ยก็ไม่ได้ดีไปกว่าคุณเสนาะกลุ่มคุณเสนาะแต่อย่างใด
อืม อืม
ในเมื่อถูกเพิกถอนก็ต้องรับการเพิกถอนนี้โดยดุษฎี
อืม
นะจะไปเรียกร้องอะไรก็ไม่ได้เพราะผู้รับโอนหมายถึงคุณทักษิณ ไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอนก็ในเมื่อผู้โอน ไม่มีสิทธิ์ คือไม่มีความสุจริตนะที่จะได้กรรมสิทธิ์ ก็ต้องรับไปเหมือนผู้โอนให้กับเรานะก็คือรับความไม่สุจริตตรงนี้ไปด้วย
อืม ค่ะ
นะ
นะคะเอาละเอาเวลามีเวลาเหลืออีกสั้นๆอาจารย์ พี่นพเดี๋ยวเราจะพาไปดูอาจารย์ท่านหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของกรณีพนันออนไลน์เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่กำลังพูดถึงกันหนักมากเลยนะคะว่ามันจะมีทั้งเรื่องของการทำพนันออนไลน์ที่อยู่ใต้ดินให้ถูกกฎหมาย
ครับ ขึ้นมาถูกกฎหมาย
แล้วเขากำลังทำพร้อมๆกับเรื่องของคาสิโนก็คือบ่อน
ครับ
ที่ผิดกฎหมายให้เป็นบ่อนถูกกฎหมาย
ครับ
วันนี้ทางด้านของอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะรองศาสตราจารย์ดร.ชิตตะวันชนะกุลท่านก็ติดตามเรื่องของเศรษฐกิจนอกกฎหมายมาอย่างต่อเนื่องก็พูดถึงกรณีที่รัฐบาลกำลังลักหลับนำพนันออนไลน์มาเป็นกิจกรรมถูกกฎหมาย โดยมีรายงานว่าจะออกพระราชกำหนดก็คือประกาศให้พนันออนไลน์ถูกกฎหมายก่อนแล้วค่อยส่งให้สภาประทับตายางเป็นพรบทีหลังอาจารย์ก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทยเพราะนอกจากการพนันจะก่อให้เกิดผลเสียทั้งต่อผู้พนันเองยังก่อให้เกิดผลเสียต่อสังคมและก็เศรษฐกิจอย่างร้ายแรง
ครับ
การกำหนดนโยบายสาธารณะที่เกี่ยวกับอบายมุขต้องมีการศึกษาผลกระทบอย่างถี่ถ้วนในทุกมิติไม่สามารถเร่งรีบรวบรัดได้ ซึ่งโดยปกติแล้วในรัฐบาลประชาธิปไตยจะเริ่มต้นที่การทำ referendum ก็คือประชามติก่อน
ครับ
เพื่อให้ประชาชนลงมติว่าจะเอาคาสิโนหรือพนันออนไลน์ถูกกฎหมายหรือไม่ ยกตัวอย่างกรณีมลรัฐนิวเจอร์ซีย์ที่สหรัฐอเมริกามีการลงประชามติ2ครั้งก่อนที่แอตแลนติกซิตี้จะกลายเป็นเมืองคาสิโนรีสอร์ทในปี 1976 อาจารย์บอกต่อว่าการผลักดัน Entertainment Complex ซึ่งมีคาสิโนถูกกฎหมายรวมอยู่ด้วยอาจสามารถอ้างได้ว่าเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวแต่การที่รัฐบาลจะแก้กฎหมายเพื่อให้การพนันออนไลน์ถูกกฎหมายอันนี้บ่งชี้ชัดเลยว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ใช่นักท่องเที่ยวแล้วก็คือประชาชนในประเทศนั่นเอง
ใช่
เมื่อพิจารณาผลการศึกษาในต่างประเทศจะพบว่าการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายจะทำให้เกิดการแพร่หลายของการพนันรวมถึงจำนวนคนที่ติดการพนันเพิ่มขึ้นเพราะนอกจากประชาชนจะสามารถเข้าถึงอย่างเปิดเผยไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆเล่นเหมือนในอดีต ความชอบธรรมโดยกฎหมายจะทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนทัศนคติ และค่านิยมของคนในสังคมโดยเฉพาะเยาวชน ว่าการพนันเนี่ยตกลงกลายเป็นสิ่งที่โอเค
ครับ
ไม่ใช่เรื่องน่าอับอายอีกต่อไป
ครับ
ทั้งหมดนี้มันจะบั่นทอนความเจริญทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงเนื่องจากการเสพติดการพนันส่งผลลบต่อผลิตภาพของกำลังแรงงานเช่นคนจะติดพนันแล้วขาดงานการมาทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพและนำไปสู่การตกงาน อีกทั้งส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ที่ดีของผู้เล่นและครอบครัวเพราะการใช้จ่ายด้านนี้หมายถึงค่าเสียโอกาสในการจะนำเงินไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นซึ่งมักจะส่งผลต่อเนื่องถึงปัญหาสังคมเช่นปัญหาสุขภาพจิตปัญหาหนี้สินครัวเรือนปัญหาความรุนแรงในครอบครัวปัญหาอาชญากรรมซึ่งท้ายที่สุดจะต้องได้รับการแก้ไขด้วยงบประมาณรัฐบาลอยู่ดี
ใช่
คุณพี่วนไปวนมาเป็นงูกินหางนะคะเขาบอกเสียโอกาสในการจะนำเงินก้อนนี้ไปพัฒนาประเทศด้วยอันนี้ตอนหนึ่งของการให้สัมภาษณ์ของอาจารย์ค่ะ
ฮะ ครับก็เป็นเรื่องที่เราจะเห็นว่าสังคมไทยเนี่ยไม่ยอมรับเรื่องของการนำการพนันออนไลน์
ใช่ใช่
ขึ้นจากใต้ดิน
อืมอืมอืม
มาเป็นของอยู่บนดิน
ค่ะ
นะตามที่รัฐบาลได้เร่งรีบ ในการประชุมครม.เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
นะก็มีวาระตรงนี้นะครับว่าต้องรีบในการ ทำให้การพนันออนไลน์
อืม
นะถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
นะซึ่งมันจะส่งผล สะเทือนไปในสังคมไทยมาก
อืมอืม
นะครับเช่นในข้อกฎหมายที่ ถ้ามีการเปลี่ยนให้การพนันออนไลน์เนี่ยนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะ เรื่องที่ผ่านมาที่ตำรวจนะ
ไปจับเอาไว้
จับกลุ่ม
ติดคุกกันอยู่
พวกอันนี้ที่ติดคุกกันอยู่ถูกยึดทรัพย์กันอยู่เนี่ย
หลุดหมด
ก็จะหลุดหมดเลยนะเพราะว่ากฎหมายย้อนหลังในทางเป็นคุณ
อืม ค่ะ
นะครับนี่เรื่องประการแรกนะ
อืม
แล้วก็ การที่มีการพนันออนไลน์ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย แทนที่รัฐบาลนะครับ จะ ป้องกันไม่ให้คนไทย
อืม
นะได้เข้าถึงการพนันนะครับอย่างที่อ้างไว้ในการที่จะเปิด คาสิโนใน Entertainment Complex นะ
อืมอืม
ก็ไม่ใช่แล้วสิเพราะว่ามันการพนันออนไลน์เนี่ยมันเข้าถึงได้หมด
อืม อืม
ลูกเล็กเด็กแดงนะ
ใช่ใช่
และจะมาอ้างบอกว่ามันจะมีตัว บล็อกอยู่ว่าใครเข้ามาอายุเท่าไหร่
อืม
มันจะทำได้จริงเหรอ
อืม
นะฮะ เผลอๆมันจะมีโปรแกรมพิเศษว่า ซื้อกันใต้ดิน
อืมอืมอืม
นะ สมมติว่าลูกชายคุณเก๋อายุสัก12 นะลูกชายผมอายุ
อืม อืม
15นะครับ อยากจะเข้าไปเล่นการพนันออนไลน์เนี่ยเขาก็จะแอบซื้อโปรแกรมที่มันผ่านด่านได้
อืม ค่ะใช่
ต่อไปมันต้องมี
อืมอืมอืม
นะเพราะว่าระบบออนไลน์เนี่ยนะระบบดิจิตอลเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขอะไรนะโค้ดอะไรต่างๆได้
ค่ะ
นะครับก็เท่ากับว่ามันป้องกันไม่ได้
อืม
มันป้องกันไม่ได้หรือเสี่ยงมากที่จะป้องกันได้ต้องใช้งบประมาณเยอะต้องใช้การเฝ้าระวังใช้เวลามาก
อืม
แทนที่เราไม่มีซะดีกว่าไม่ดีเหรอ
เออ
นะเราจะมาเสี่ยงทำไมว่าจะต้องมาปกป้องเด็กอย่างโน้นอย่างนี้การปกป้องที่ดีที่สุดก็คือการปิดเลย
ไม่ต้องมี อืมไม่ต้องมีแล้วตามไล่จับกุมอืม
ไม่ต้องมีเลยไม่ต้องเปิดมาแบบนี้ เนี่ยสังคมมันน่าเป็นห่วงมาก
อืม
นะแล้วก็อาจารย์ท่านนี้เนี่ยที่ออกมาให้สัมภาษณ์นะ
ค่ะ
เป็นเสียงที่ทรงพลังมากและเป็นเสียงที่สะท้อนให้รัฐบาลได้เห็นว่า คนในระดับอาจารย์มหาวิทยาลัยนะฮะ
อืม
แล้วก็มีบทวิเคราะห์อย่าง เป็นเหตุเป็นผลเช่นนี้เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่ได้รับ เงิน
อืม
นะหรือเบื้องหลัง
อืม
มาจากประเทศอื่นที่ไม่อยากให้เรามีการพนันนะ
เออ
เหมือนคุณจิรายุห่วงทรัพย์
เออพยายามอ้าง
อ้างไว้เนี่ย
ทุนสีเทาเออเออ
มัน เรียกว่ามัน ไร้เหตุผลมากเป็นตรรกะที่บิดเบี้ยวมาก
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
คนระดับนี้เนี่ยเขามีตัวตนเขามีสถานภาพ
ค่ะ
เขามีจิตสำนึกที่ดีงามในการห่วงบ้านเมืองห่วงประชาชนคนรุ่นหลังนะดังนั้นเนี่ยเขาถึงเสี่ยงตัวเองออกมาวิพากษ์วิจารณ์
อืม ค่ะ อืม
นะเสนอแนะให้ทุก รัฐบาลได้เห็นว่าภัยร้ายหายนะที่กำลังจะตามมาถ้าคุณออกนโยบายให้การพนันออนไลน์ถูกต้องตามกฎหมายเพราะอย่าลืมว่าคนไทยเนี่ยไม่ใช่เหมือนคนชาติอื่น
อืม
นะครับถ้าเปิดเสรีเมื่อไหร่ก็พังเมื่อนั้นแต่คนชาติอื่นเนี่ยเขารู้ดีว่าการพนันเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่มันจะทำให้
ค่ะ
ชีวิตเขามีความมั่นคงได้แต่คนไทยเนี่ยคิดกลับกันอยากจะรวยต้องเล่นการพนันหรือประกอบอาชญากรรม
อื้อฮือเอาล่ะได้ตามนี้ก่อนเราต้องลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
นะ ครับ ครับสวัสดีครับ
เราต้องการการมีส่วนร่วมและผมเชื่อว่ากระแสสังคมเนี่ย มันจะกระเพื่อมถ้าเรามีส่วนร่วมของประชาชนมากกว่านี้ ผมก็เลยแก้ในการแถลงข่าวว่ามีคนมาสมัครแล้วแต่ยังไม่ยุติเพราะเราจะหาตัวเลือกที่ดีที่สุด ผมก็ประหลาดใจมากเพราะคุณณวัฒน์ประกาศใน Facebook ว่า เชิญให้ใครไปสมัครก็ได้ไม่ได้บังคับเลยนะครับใครก็ได้ที่คิดว่าจะเป็นอาสาสมัครน้องแตงโม ก็ไม่คาดคิดนะครับว่าจะมี มาอาสาสมัครเยอะมากที่เป็นมิสแกรนด์ครูริต้าด้วยนะครับเรารู้สึกดีใจมากเพราะว่าการที่มีคนมาสมัครเยอะแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงกำลังเรียกร้อง ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของความเป็นผู้หญิงที่คิดว่า มันไม่ยุติธรรมสำหรับเธอ และก็ทุกคนที่เราเลือกมาเนี่ย เราเลือกจาก ความรู้สึกข้างในอะครับ และผมก็รู้สึกว่าการที่คนเหล่านี้เวลาตอบคำถามผ่านสื่อเขาตอบได้เหมือนที่ผมตอบและบางทีตอบได้ดีกว่าที่ผมคิดเอาไว้ด้วยซ้ำไปนะครับ รู้สึกภูมิใจว่าได้ทำงานและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทำงานกับคนเหล่านี้ แต่ภาพเมื่อสักครู่เนี่ยเมื่อข้างบนเนี่ยนะครับ ผมดีใจมากว่าพี่ณวัฒน์มาหาคุณสนธิ วันนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าผมไม่คาดคิด ว่าวันหนึ่งคนสองคนนะครับ ที่ทำงานสำคัญ ทำงานยิ่งใหญ่เป็นคนตรงไปตรงมานะครับ จะได้มาจับมือกัน และแต่ผมเชื่อว่าสื่อมวลชนยังไม่ได้เห็นภาพนี้ผมดีใจมากแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากที่ทำงานกับ พี่ทั้งสองคนนี้นะครับ ว่าเป็นคนที่ทำงาน โดยมุ่งหวังความจริงให้มีหนึ่งเดียวความจริงต้องปรากฏและมีความกล้าหาญมาก ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยนะครับนอกจากรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งและอยากให้สื่อมวลชนเห็นภาพนี้ครับ คือภาพคนทั้งสองคนเขาจับมือกัน เป็นภาพที่ผมภูมิใจมากครับได้มาทำงานร่วมกับทั้งสองท่านเชิญครับ